มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะคะ โดยศูนย์อาสาสมัครจัดงานมหกรรมจิตอาสาภาคใต้ครั้งที่ 5 ค่ะ มีการนำเอาพลังเยาวชนนะคะมาร่วมการพัฒนาในพื้นที่อย่างยั่งยืนค่ะ โดยเมื่อเร็วๆนี้นะคะมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์โดยศูนย์อาสาสมัคร จัดงานมหกรรมจิตอาสาภาคใต้ครั้งที่ 5 นะคะหรือว่า Youth Volunteer Forum พลังเยาวชนกับการพัฒนาอย่างยั่งยืน เพื่อเปิดพื้นที่แห่งการเรียนรู้ สู่การสร้างแรงบันดาลใจในการทำงานอาสาสมัครเพื่อสังคม โดยมีนักเรียนนักศึกษาและก็บุคลากรมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์และก็สถาบันการศึกษาอื่น ๆ มาเข้าร่วม ด้านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรนฤทธิ์ดวงสุวรรณผู้อำนวยการศูนย์อาสาสมัคร มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะคะบอกว่าจากการจัดกิจกรรมอาสาสมัครทุกครั้งที่ผ่านมา เห็นได้ชัดว่าเยาวชนค่ะเข้ามามีบทบาทสำคัญในการเข้าร่วมเป็นจิตอาสาช่วยเหลือสังคมอย่างมาก อาทิในช่วงสถานการณ์การระบาดของโรคโควิด -19 ที่ผ่านมา ศูนย์อาสาสมัครร่วมกับภาคีเครือข่ายเห็นความสำคัญในการสร้างแรงบันดาลใจในการทำงาน อาสาสมัครแก่เยาวชน ผ่านการจัดกิจกรรมมหกรรมจิตอาสาภาคใต้มาอย่างต่อเนื่อง 4 ครั้งค่ะ และปีนี้ถือเป็นปีที่ 5 นะคะ จึงได้มีการขยายแนวคิด ประโยชน์เพื่อเพื่อนมนุษย์เป็นกิจที่ 1 ไปยังกลุ่มเยาวชนให้เห็นความสำคัญของการทำงานจิตอาสาเพื่อช่วยเหลือสังคมอย่างมืออาชีพ โดยภายในงานปีนี้นะคะก็มีทั้งการปาฐกถาพิเศษหัวข้อ พลังอาสาสมัครเยาวชนกับการพัฒนาอย่างยั่งยืน โดยทางด้านนางสาวธิดาพรเสาวนะผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการจัดสวัสดิการสังคมแห่งชาติ กรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ กรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีตัวแทนเยาวชน ตัวแทนองค์กร การเสวนาห้องย่อย ในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับประสบการณ์การทำงานจิตอาสาของเยาวชน เพื่อพัฒนาสังคมในมิติต่างๆ ทั้งในและต่างประเทศ การนำเสนอผลงานด้านการส่งเสริมจิตอาสา ทั้งในระดับโครงการของนักเรียนนักศึกษา และระดับโรงเรียน กิจกรรมเวิร์กช็อปการส่งเสริมจิตอาสานะคะ การสร้างเครือข่าย การพัฒนาศักยภาพนะคะของอาสาสมัครอย่างมืออาชีพ และกิจกรรมการสร้างแรงบันดาลใจ นอกจากนี้ในงานก็ยังมีการลงนามบันทึกความเข้าใจระหว่างกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ กับมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เพื่อร่วมกันสร้างการเรียนรู้ระบบงานอาสาสมัคร เพื่อการพัฒนาให้แก่บุคลากรและเครือข่าย ของกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ รวมถึงนักศึกษาของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ในการบูรณาการความร่วมมือในการจัดการศึกษาการฝึกอบรม การจัดการองค์ความรู้ การบริการข้อมูลวิชาการ รวมถึงการบริการสังคม งานวิจัย การพัฒนาเทคโนโลยีและนวัตกรรมต่างๆ รวมถึงการพัฒนางานระบบอาสาสมัคร เพื่อการพัฒนาและก็เผยแพร่ข้อมูลข่าวสารดังกล่าวด้วย เรามีเสียงให้สัมภาษณ์ของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปฟังค่ะ
นี้นะครับก็ เราดำเนินการกิจกรรมนี้มาต่อเนื่องตลอดระยะเวลา 4 ปีนะครับ และก็มีเครือข่ายนะครับมีเครือข่ายความร่วมมือในการ ทำงานร่วมกันเนี่ยเพิ่มขึ้นตลอดนะครับและที่สำคัญก็คือที่ผ่านมาเราก็มีการจัดร่วมกับชุมชนภาคีเครือข่ายองค์กรประชาสังคมต่างๆแต่ว่าในยุคปัจจุบัน ยุคที่เยาวชนเนี่ยมีความสำคัญ ต่อการพัฒนาทุกมิติเลยโดยเฉพาะการพัฒนาด้านยั่งยืน นั้น งานนี้ก็เพื่อที่จะให้สอดคล้องกับ กระแสของบทบาทของเยาวชนนะครับโดยเฉพาะเยาวชนที่มีใจที่จะช่วยเหลือสังคม ผลสัมฤทธิ์ผมคิดว่าก็สองแบบก็คือคาดหวังที่จะหนึ่งก็คือให้อาสาสมัครได้เรียนรู้ เติบโตและก็มีคุณค่านะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือการทำงานร่วมกับภาคีเครือข่ายมากกว่า คือไม่ใช่องค์กรหลักที่จะสนับสนุนโดยตรงเนาะแต่ว่าก็เป็นกำลังสำคัญอย่างเช่นกรณีภัยพิบัติในพื้นที่3จังหวัดชายแดนนี้ ก็เป็นกำลังของอาสาสมัครนะครับที่จะเข้าไปแล้วก็ส่งมอบการรับการช่วยเหลือนะครับจากหาดใหญ่จากสังคมทั่วไปนะครับที่ผ่านมาเนี่ยแล้วก็ส่งมอบต่อให้ชุมชน นะครับบางส่วนก็ส่งมอบให้ท้องถิ่นให้อบต.นะครับ นอกจากนั้นก็มีงานอาสาสมัครที่ทำงาน ลงพื้นที่ก็เป็นบัณฑิตอาสา